ข้อที่เจ็ดนะครับ ออมทำคะแนนสอบสี่วิชานะครับได้คะแนนเฉลี่ยเป็นแปดสิบคะแนน นะ สมมติว่าวิชาที่น้อยที่สุดได้ A นะได้ A คะแนน นะวิชาต่อเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะ นะคะแนนเป็น A B C D นะครับ สมมติให้ คะแนน สี่วิชา เรียงจากน้อยไปมาก เป็น A B C D นะ วิชาที่ได้คะแนนน้อยสุดก็คือได้ A คะแนน วิชาที่ได้คะแนนเยอะที่สุดก็คือได้ D คะแนนนะครับ จากเงื่อนไขแรก คะแนนเฉลี่ยเป็นแปดสิบ นั่นแสดงว่า A บวก B บวก C บวก D ส่วนสี่เท่ากับแปดสิบ เพราะฉะนั้น A บวก B บวก C บวก D จึงเท่ากับแปดสิบคูณสี่ เท่ากับสามร้อยยี่สิบ เก็บไว้เป็นสมการที่หนึ่ง นี่มาจากเรื่องค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ย แปดสิบคะแนน เงื่อนไขต่อไป ถ้าไม่นำ คะแนน ที่ได้น้อยที่สุดมาคิดก็คือไม่เอา A มาคิด เอาแต่ B C D ไปคิด เอาไปเฉลี่ยกัน เอาไปเฉลี่ยกันก็คือ B C D บวกกันแล้วหารด้วยสาม คะแนนเฉลี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคะแนนเฉลี่ยใหม่ ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเฉลี่ยเดิม คะแนนเฉลี่ยเดิมคือ แปดสิบ นะ เงื่อนไขที่สองครับ เมื่อไม่นำคะแนนน้อยสุดมาคิด ค่าเฉลี่ย จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยใหม่ จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเฉลี่ยเดิม เมื่อไม่เอาคะแนนน้อยสุดก็คือไม่เอา A มาคิด มันก็จะเป็นการเฉลี่ยกันของ B C D B บวก C บวก D หารด้วยสาม นี่ก็คือการคะแนนเฉลี่ยใหม่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนร้อย คูณด้วยคะแนนเฉลี่ยเดิมคือ แปดสิบ นะตรงนี้ก็จะตัดทอนได้ เก้าสิบหก นะครับ นั่นก็แปลว่า B บวก C บวก D ก็ต้องเป็น เก้าสิบหก คูณสาม แปลว่า B บวก C บวก D เป็น สองร้อยแปดสิบแปด เก็บสมการที่สองนี้ไว้ก่อนนะครับ เก็บสมการที่สองไว้ก่อน งงอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ
เงื่อนไขต่อไป แต่ถ้าไม่นำคะแนน มากสุดมาคิด คะแนนเฉลี่ยจะลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลืออยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเฉลี่ยเดิม โอเคนะ เฉลี่ยจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นค่าเฉลี่ยใหม่ ก็จะเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ค่าเฉลี่ยเดิม ค่าเฉลี่ยใหม่ ที่ไม่เอาคะแนนสูงสุดมาคิด คือไม่เอา D มาคิด มันก็จะเป็นการเฉลี่ยกันของ A B C A บวก B บวก C หารด้วยสาม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เก้าสิบห้าส่วนร้อย ของก็คูณค่าเฉลี่ยเดิมคือ แปดสิบ ตรงนี้ก็จะตัดทอนได้ เจ็ดสิบหก ดังนั้น ย้ายสามขึ้นไป ก็จะได้ A บวก B บวก C เป็น สองร้อยยี่สิบแปด เก็บไว้เป็นสมการที่สาม คำถามนะครับ เขาอยากรู้คะแนน คะแนนรวม ของวิชาที่ได้มากสุดกับน้อยสุด ก็คือ D กับ A รวมกันเขาอยากรู้ D กับ A รวมกัน คะแนนรวมของวิชาที่ได้มากสุดกับน้อยสุดมารวมกันนะ นั้นเราต้องเอาสามสมการเนี้ย นะมาแก้หา A มาแก้หา D เราจะได้เอามารวมกันนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอยกสมการที่หนึ่งสมการที่สองลงไป อยู่กับสมการที่สามเลย เจ้าสมการที่หนึ่ง นี่คือบวกกันครบทุกตัว มันจะได้สามร้อยยี่สิบ สมการที่สองคือไม่มีตัว A จะได้สองร้อยแปดสิบแปด จากคู่นี้ครับ มันแตกต่างกันตรงไหนครับเนี่ยสองสมการนี้มันต่างกันตรงไหน การที่สมการที่หนึ่ง มันได้สามร้อยยี่สิบซึ่งมากกว่าสองร้อยแปดสิบแปด มันมากกว่าเพราะมันมีใครมันถึงได้มากกว่า เนี่ยสามร้อยยี่สิบมันมากกว่าสองร้อยแปดสิบแปดใช่ไหม อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้สมการบน มันมากกว่าสมการล่าง
เอค่ะ
อืมเพราะการที่มี A เนาะ เราก็บอกว่าเนี่ยครับ สมการที่หนึ่งหักออกด้วยสมการที่สอง นะ หรือบอกว่าเนี่ยจากสมการที่หนึ่งนะ แทนสมการที่สองลงไป เนี่ย แทน b บวก c บวก d ลงไปด้วยสองแปดแปด อย่างนั้นก็ได้ นะครับก็จะเขียนออกมาเป็น a บวกด้วย สองแปดแปดเท่ากับสามสองศูนย์ ก็จะ หา a จากสามสองศูนย์ลบด้วยสองแปดแปด นะแต่ว่า ตอนเรียนสมการเล่มหนึ่งครูก็สอนวิธีการบวกลบสมการพวกนี้มาแล้ว นะ เอาสมการหนึ่งตั้งลบสมการที่สองเลยครับ สองสมการลบกันนะครับ a ลบกับ ศูนย์ก็เหลือ a บวก b ลบกับบวก b ก็หมดไปบวก c ลบกับบวก c ก็หมดไปบวก d ลบกับบวก d ก็หมดไป ฝั่งนี้สามร้อยยี่สิบลบด้วยแปดสิบแปด แต่ขอโทษสามร้อยยี่สิบลบด้วยสองร้อยแปดสิบแปด ก็จะได้ a เป็นสามสิบสองนะครับ ทีนี้ เราต้องการหา d อีกตัวหนึงนะครับ เอา สมการหนึ่งกับสามมาใช้คู่กันนะครับ จากสมการหนึ่ง แล้วก็สมการสามคือ a บวก b บวก c เท่ากับสองร้อยยี่สิบแปด จับมันลบกันนะครับ ขอออก จากโปรแกรมแป๊บหนึ่งมันเพิ่มหน้าไม่ได้ ขอเพิ่มหน้าก่อน ดังนั้นจับสมการที่หนึ่งตั้งลบด้วยสมการที่สามนะครับ a ลบกับ a หมดไป บวก b ลบกับบวก b หมดไป บวก c ลบกับบวก c หมดไป ตรงนี้คือศูนย์ d ลบกับศูนย์ก็ได้ d อันนี้ก็จะเหลือ เก้าสิบสอง นะครับ A คือคะแนนของวิชาที่ได้น้อยสุด D คือคะแนนของวิชาที่ได้มากสุด เพราะฉะนั้น ผลรวม ของ คะแนน วิชา ที่ ได้มากที่สุด กับน้อยที่สุด จึงเท่ากับ A บวกกับ D A คือ สามสิบสอง D คือ เก้าสิบสอง ก็ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มีจุดไหนที่งงๆหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
อืม